สวัสดีครับนักเรียนระดับชั้นประถมศึกษาปีที่สามนะครับวันนี้รายวิชาประวัติศาสตร์นะครับก็จะพูดถึงเรื่องทิศและที่ตั้งนั่นเองนะครับนักเรียนก่อนหน้านี้เราจะพูดถึงประเทศอาเซียนทีนี้เราก็ยังคงอยู่ในเรื่องของประเทศอาเซียนแต่เราจะพูดถึงทิศและที่ตั้งนะครับก็คือชื่อทิศและสัญลักษณ์ของทิศนั่นเองนะครับนักเรียน ลักษณะนะครับทิศ นะครับก็คือ N ก็คือตัวย่อของทิศเหนือ S ก็คือทิศใต้ E ก็คือทิศตะวันออกนะครับแล้วก็ W นะครับก็คือทิศ ตะวันตกนั่นเองนะครับลักษณะทางภูมิศาสตร์หนึ่งลักษณะทางภูมิศาสตร์ของกลุ่มประเทศอาเซียนลักษณะภูมิศาสตร์ในเอเชียตะวันออกเฉียงใต้แบ่งออกเป็นสองลักษณะดังนี้นะครับนักเรียน หนึ่ง ดินแดนภาคพื้นทวีปประกอบไปด้วยเมียนมาไทยลาวกัมพูชาเวียดนามและบางส่วนของมาเลเซีย สอง หมู่เกาะประกอบไปด้วยอินโดนีเซียฟิลิปปินส์สิงคโปร์บรูไนและบางส่วนของมาเลเซียนั่นเองนะครับ อ่าอันนี้ก็จะเป็น แผนที่ประเทศของสมาชิกประชาคมอาเซียนนั่นเองนะครับ เอามาดูประเทศบรูไนก็คือสดามัตนาตังนะครับประเทศบรูไนเขาบอกว่าตั้งอยู่ทางด้านทิศตะวันออกเฉียงเหนือของเกาะบอร์เนียวในเขต ของทะเลจีนใต้นะครับประชากรส่วนใหญ่มากถึง เก้าสิบเปอร์เซ็นต์ จะอาศัยอยู่ทางทิศตะวันตกของประเทศในทิศตะวันออกมีประชากรอาศัยอยู่จะมีประชากรอยู่น้อยเนื่องจากภูมิประเทศในทิศตะวันออกมีลักษณะของพื้นที่เป็นภูเขาแถบ ภูเขาทั้งหมดนะครับจึงไม่เหมาะสมแก่การอยู่อาศัยนั่นเองนะครับกัมพูชานะครับกัมพูชาเขาบอกว่าประเทศกัมพูชาเป็นประเทศที่ตั้งอยู่กลางภูมิภาคเอเชียตะวันออกเฉียงใต้บริเวณทางตอนใต้มีลักษณะรูปร่างคล้ายกับชามหรืออ่างน้ำตรงกลางของประเทศเป็นแอ่งทะเลสาบขนาดใหญ่และที่ราบลุ่มแม่น้ำโขงพื้นที่ส่วนใหญ่ร้อยละเจ็ดสิบเป็นที่ราบล้อมรอบทะเลสาบ เขมรนะครับและดินดอนสามเหลี่ยมปาก แม่น้ำโขงนั่นเองนะครับอินโดนีเซียอินโดนีเซียเป็นประเทศที่ตั้งอยู่บนหมู่เกาะประกอบไปด้วย หมู่เกาะที่มากที่ ถึง หนึ่งหมื่นเจ็ดพันห้าร้อยแปด เกาะนะครับเป็นหมู่เกาะที่ใหญ่ที่สุดในโลกมีพื้นที่ ในจำนวนเกาะที่มากมาย นะครับแต่มีเพียง หกพัน เกาะเท่านั้นที่มีประชากรอาศัยอยู่แบ่งออกเป็นสี่ส่วนด้วยกันได้แก่ หมู่เกาะซุนดาใหญ่นะครับหมู่เกาะซุนดาน้อยหมู่เกาะมาลุกุหรือที่เรียกกันว่าหมู่เกาะเครื่องเทศอาเรียนจายานั่นเองนะครับนักเรียน ทีนี้ประเทศลาวนะครับ ประเทศลาวเป็นประเทศที่อยู่ในภูมิภาคอาเซียนตะวันออกเฉียงใต้ ตั้งอยู่บนใจกลางคาบสมุทรอินโดจีน เป็นประเทศที่ไม่มีทางออกสู่ทะเล ประเทศลาวมีแม่น้ำสำคัญก็คือแม่น้ำโขง เป็นแหล่งเกษตรกรรมการ ประมงและเป็นเส้นทางคมนาคมที่สำคัญนะคะ ประเทศมาเลเซีย ประเทศมาเลเซียถูกแบ่งออกเป็นสองส่วนด้วยกันได้แก่มาเลเซียตะวันตกและมาเลเซียตะวันออก ถูกกั้นกลางโดย ทะเลจีนใต้ ในส่วนแรกจะอยู่บนคาบสมุทรมาลายู ส่วนที่สองก็คือตอนเหนือของเกาะบอร์เนียวนั่นเองครับ ประเทศเมียนมานะคะ ประเทศเมียนมาตั้งอยู่ตามแนวอ่าวเบงกอลนะครับ และทะเลอันดามัน อยู่ในภูมิภาคตะวันออกเฉียงใต้และคาบสมุทรอินโด อินเดียนะครับ โดยแนวชายฝั่งทะเลมีความยาวถึง สองพัน ไมล์ พื้น มีพื้นที่มากเป็นอันดับสองในภูมิภาคเอเชียตะวันออกเฉียงใต้นะครับ ประเทศฟิลิปปินส์นะคะ ประเทศฟิลิปปินส์จัดได้ว่าเป็นหนึ่งใน สองประเทศทางเอเชียที่มีประชากรส่วนใหญ่นับถือศาสนาคริสต์และตั้งอยู่ในมหาสมุทรแปซิฟิก ประกอบไปด้วยเกาะน้อยใหญ่จำนวนมาก โดยมีจุดเด่นตรงที่เป็นเพียงประเทศเดียวในโลกที่มีพรมแดน นะครับ ทางทะเลติดต่อกันยาวมากนะครับ แล้วก็ประเทศสิงคโปร์ ประเทศสิงคโปร์เป็นประเทศที่มีขนาดของพื้นที่และจำนวนประชากรน้อยที่สุด ในเอเชียตะวันออกเฉียงใต้ ประกอบไปด้วยหลายเชื้อชาติแต่จำนวนประชากรในประเทศสิงคโปร์ที่อาศัยอยู่ภายในประเทศนั้นมีความหนาแน่นเป็นอันดับสองของโลก โดยลักษณะทางภูมิประเทศจะเป็นหมู่เกาะเกือบทั้งหมดนะครับ ประเทศไทยนะครับก็คือบ้านของเรานั่นเอง ประเทศไทยตั้งอยู่บนคาบสมุทรอินโดจีน มีแผนที่คล้ายดังด้ามขวานทอง ภาคเหนือเป็นภูเขาสูงซึ่งเป็นต้นกำเนิดแม่น้ำสำคัญหลายสาย ภาคอีสานเป็นที่ราบสูงนะครับ เสียส่วนใหญ่ส่วนภาคตะวันออกมีทั้งทิวทะเลชายฝั่งทิวเขาชายฝั่งทะเลหมู่เกาะ เกาะแล้วก็เป็นที่ราบลุ่มแม่น้ำนะครับ ซึ่งตรงข้ามกับทางทิศตะวันตกที่เต็มไปด้วยแนวเทือกเขาสำหรับภาคกลางนั้นเป็นที่ราบลุ่มแม่น้ำและก็ภาคใต้ถูกขนาบด้วยทะเล นะครับ เอาไว้ทั้งสองด้านนั่นเอง ประเทศเวียดนามนะคะประเทศเวียดนามลักษณะของประเทศเวียดนามคล้ายกับตัว เอส ทอดตัวเป็น แนวยาวจากเหนือจรดใต้ ตอนกลางของประเทศมีลักษณะแคบมีพื้นที่บนแผ่นดินทั้งหมด สองแสนสองหมื่นแปดพัน ตารางกิโลเมตรที่เหลือจะเป็นพื้นที่บนเกาะเล็กๆนับพันเกาะที่เรียงตัวเป็นแนวยาวนะครับ ทีนี้นะครับให้นักเรียนทำใบงานเรื่องทิศนะครับก็คือบอกชื่อประเทศและ บอกว่าอยู่ทิศใดของประเทศไทยนั่นเองนะครับ ดูธงชาติและก็บอกชื่อของประเทศแล้วก็บอกทิศนะครับ มีอยู่ด้วยกันทั้งหมดสิบประเทศให้นักเรียนบอกให้ถูกต้องบอกเห็นธงชาติและบอกว่าชื่อประเทศอะไรและอยู่ทางทิศใดของประเทศไทยนั่นเองนะครับนักเรียน หวังว่านักเรียนระดับชั้นประถมศึกษาปีที่สามสามารถตอบคำถามได้อย่างถูกต้องและมีความรู้ความเข้าใจในเรื่องของทิศที่ตั้งนะครับของกลุ่มประเทศอาเซียนได้อย่างถูกต้องนะครับวันนี้คุณครูก็ต้องขอกล่าวคำว่าสวัสดีครับ